นี่ละ
ลวกลูกชิ้น สิบ่อิ่มแทนข้าวซะตินี่ กินข้าวไปนำโลดเป็นหยัง กินอะไรก็กิน
นอนเว้นมาขึ้นหน่อย
บ่ สินอนหยัง
เอาตัวไม่กินเอาอย่างไง
น้ำจิ้ม ผัก
เอามอมบางนะเจ้า รู้สึกคือเป็นเป็นวัดเป็นนี่เลย
ปาดบักแตง สิทอดว่าติ กินจั่งใดล่ะกินทอด มันแซ่บอยู่ติ
บ่บ่บ่หนูย่างไม่ได้หรอก
ตั้งแต่อันก็ยังขมอยู่
มันเป็นเหมือนมัน
มันว่ากินดิบ กินดิบก็แซ่บ แซ่บอยู่ไส
โอ้กินนี้ต้องแข็ง อ่อนอ่อนๆอย่างนี้เลย
ลงไปนี่ไปนี่
ของหวานน่ะลง
นี่ไหม
อืม
เฮ็ดหยังอีกบ่
มันบ่ทันได้สุก
ทุกกะลาภาษาลูกชิ้น
จักหน่อย
โคตรอ้วนเลย
ปลาปลาคนนะ
ปีนปีน
แตงก็ สุกสุก โอ้ มันก็ป่น
นี่เลยนี่
สุกแล้วล่ะ ปรุงรส
โอ้ยมันเขียวกันยังไง
ใส่แตงไว้ ผักมันฝุ่นใส่ไว้ ผักของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินง่ายๆ ลวกลูกชิ้นกินกับ ไส้กรอก ผัก น้ำจิ้ม เมนูกินก่อนข้าว เรียบร้อย